Hi เอ็นยองพอกันยาย official แล้วนะคะ กล้องเบี้ยวๆปะ อึ๊บ อะไรยะ โอ้ยช่างมัน โอเค ก็คือวันนี้วันที่18เดือน7ก็ตั้งแต่ งานพี่บิวเลย ไม่ได้ไปไหนเลย ก็คือแบบพอเบิ้ลมีงานที่ศูนย์สิริกิติ์ หน่อยอันนั้นหน่อยนิดนึงก็เลยแบบไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้อดเจอพี่พาด เซ็งแล้วก็วันนี้ก็เลยแบบชดเชย วันนี้เป็นงานเปิดตัว แบรนด์น้ำหอมของพี่ต๋องนะคะก็แบบ เพื่อนๆเขาก็ไปก็เลยแบบเอ้ยมีเบิ้ล ก็เลยจะไปชดเชยแต่ก็แบบ อีกแล้วนะเบิ้ล แบบ เบิ้ลออกมาให้ดูนิดเดียวนะเบิ้ลนะไปอีกมุมนึงอะเบิ้ลยืนฉ่ำเลยตรงแยบเบิ้ลไม่เดินนะคะพี่ไปเบิ้ลขา ก็เลยแบบ งานหน้าไม่ยอม แล้วก็ ก็เจอคนนู้นคนนี้เจอต้าเจอพี่อาร์ต เจอจิตใจเลยคนนั้นคนนี้ก็ได้คุยนิดหน่อย แล้วก็ไปรวมพล พี่บาสแล้วก็ พี่น็อต ของพี่น็อตเรียกก็พี่น็อตไม่ได้ยินน่ะ ไม่เป็นไร เนาะ จะหน่อยอีกไหมเนี่ยไม่หน่อย แต่พี่บาสได้อยู่ โอ้ยโอเคค่ะ ก็คือทำยาดมให้พี่บาสก็คือทำเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์4 วันนึกว่าจะแห้งไม่ทันสรุปก็แห้งทันอยู่ก็เลยให้พี่บาสพี่บาสก็ดมฉ่ำน่ารักภูมิใจแล้วพี่บาสบอกของดีของไทยอย่าบอกของไทยพี่บาสของดีของดี ดม แก่แล้วน้องก็เลยดม โอเคค่ะเดี๋ยวบรรยากาศให้ดูวันนี้วันที่18เนาะ ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่แต่ จริงๆเราลงอังคารพฤหัส เสาร์พรุ่งนี้ก็เสาร์แหละ แต่ถ้าขยันก็จะตัดแต่ถ้าไม่ขยันก็ไม่ตัดแล้วกัน น่าจะลงวันนะคะโอเคค่ะมาประมาณนี้เดี๋ยวรวมบรรยากาศรวมพลก็ไม่ได้คุยหรอกพี่การเดินแจกแต่ขนมได้คุยนิดหน่อยกับตอนยื่นยาดมมาแหละ ครบและเมน ทำยาดมให้เดี๋ยวจะเบิ้ลว่าจะทำให้ไปเบิ้ลพี่เบิ้ลก็ไม่น่าจะรับพี่เบิ้ลก็ไม่น่าจะดมยาดม มุ้งมิ้งอย่างนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวบรรยากาศให้ดูถ่ายเล็กๆน้อยๆแหละ จากการเอื้อมสุดคือแบบแฟนคลับเยอะมากไม่รู้ด้อมไหนเป็นด้อมไหนแต่ก็แบบ ใจจ่อยโอเคค่ะแล้วก็แสดงความยินดีกับพี่ต๋องด้วย น้ำหอม อยากสนับสนุนอยู่แต่น้องไม่มีตังค์ตังน้องบ่ถึง โอเคค่ะมาประมาณนี้ เดี๋ยวบรรยากาศให้ดู บ๊ายบาย โอ้โห แล้วเดินไปนู่นหมดแล้ว อยู่ตรงไหนวะ โอ้เต็มตาเลย ขอพี่บัตร เออ
ค่ะเอาละครับก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณสยามเซ็นเตอร์นะคะที่ได้สนับสนุนสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะสยามก่อตั้งแบรนด์ LALOMA ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอโทษแขกคนอื่นๆด้วยนะครับ อาจจะเสียงดังไปหน่อย แต่ว่าดีใจผมโอเคนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้กลิ่นที่เราชื่นชอบโดยส่วนตัว น้ำหอมของต๋องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่นำเข้า ingredient จากต่างประเทศแต่ใช้มาตร้ฐานการผลิตด้วย
โอ
perfumer ที่มีคุณภาพจากไทย
อ่า
ทุกกลิ่นเนี่ยจะมี layer ตามคอนเซ็ปต์ของเราคือ
ค่ะ
LALOMA แปลว่าเนินเขานะครับผม
โอ้
มันจะเป็นครีมไปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายภาพก่อนไหมถ่ายภาพก่อนนะเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเชิญทุกคนถ่ายรูปก่อนนะคะ พี่ต๋องนะคะรวมถึง ได้เลยอ่ะโอเคพี่ต๋องจะไปเซ็นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะโอเค ศิลป สายนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับการเปิดตัวแบรนด์น้ำหอม LALOMA ในวันนี้ค่ะ
โอ้ย
คือบริเวณหน้า backdrop นะคะที่สามารถถ่ายภาพร่วมกันได้นะคะ แล้วก็มีบริเวณโดมของเรานะคะ ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์นะคะที่ represent นะคะความเป็นแบรนด์ของเราก็สามารถถ่ายภาพและร่วมกิจกรรมได้เช่นเดียวกันค่ะรวมถึงฝากไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ
อุ้ยอุ้ย มาได้เลย
ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากศิลปินดารานักแสดงที่มาร่วมกิจกรรม และร่วมงานในวันนี้นะคะ คุณลูกค้าของเราก็สามารถเข้ามาร่วมถ่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คิดถึงคิดถึง
นะและยังมีบริเวณ backdrop กันด้วยนะคะที่ให้ศิลปินดาราของเรานะคะ
เอาว่าไงเอาหัวใจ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 
ได้ร่วมสายนะคะเพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดตัวแบรนด์ในวันนี้กับลาโลมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่ามากหน้าหลายตาจริงๆนะคะน้องๆมากันหลายด้อมเลยนะคะเดี๋ยวสวัสดีน้องอินกันหน่อยมา
พี่นัท เราดิ ทุกอย่างทุกคน
นี่ขอต้อนรับน้องอินด้วยนะคะ
เรียกทุกคนทุกคนเรียกทุกคนค่ะพี่บาส
น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะน้อง
สวัสดีค่ะพาส คุยเยอะจัง ไปบ้าน ไปบ้าน พี่บาสเข้ามาได้ไหม พี่บาสไม่เข้ามาหรอ ยังไม่ได้กินยัง พี่บาสไม่เข้ามา พี่บาสเข้ามาดีแล้ว ไม่มีพี่บาสไม่มีใครเห็น พี่บาสเออเข้ามาเข้ามา หิวข้าวเนี่ย อุ้ยได้ค่ะเดี๋ยวหนูวิ่งไป พี่บาสไปกี่โมง พี่บาสไปกี่โมง คิดถึงอ่ะ แล้วบอกคิดถึงไหมปะ บอกคิดถึงไหมปะ บอกคิดถึง ไม่พี่บาทบอก ได้ได้
ล่าเนี่ยเป็นภาษาสเปนแปลว่าเนินเขา เพราะฉะนั้นน้ำหอมเราก็จะรู้ถึงความเป็นธรรมชาติ fresh fresh อยากให้พี่ทั้งคู่ได้ลองกัน เดี๋ยวไป
ซนขี้เล่นแล้วก็มีความเติบโตมาแบบอย่างอบอุ่นแล้วก็แบบว่าชอบเดินห้างที่แบบว่าเป็นนิว
โทษนะ นี่แค่ดมน้ำหอมนี่รู้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไปอยู่มุม ช่วยเรียกพี่ไม้หน่อยดิ มาแล้วมาไปมาแล้วไปเมื่อกี้เข้าไปข้างใน ได้ไหมพี่ไม้ไหน เข้าไปแล้วพี่ไม้ อยู่ไหนวะเดี๋ยวเขาน่าจะเดินกลับมา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งกันต่อนะครับทุกคนค่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะมีน้องๆคนไหนนะฮะที่เขาเรียกว่าได้ทดสอบกลิ่นและชื่นชอบกลิ่นไหนกันไปบ้างค่ะ
สูงไม่ตั้งเลยไอ้หนุ่มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ให้ทายสิเมื่อกี้เห็นบอกว่าเมื่อกี้ไปเดินดมน้ำหอมมาแล้วชอบกลิ่นไหนที่สุดคะ
แล้วยังไง อ๋อ
คือจะบอกว่าอร่อยทุกกลิ่น
ดมดมดมไม่ใช่กิน
หอมหอมแต่ว่าหอมทุกกลิ่นเลยแต่ว่ากลิ่นที่ชอบและดูเป็นตัวเองมากที่สุดน่าจะเป็นกลิ่นนี้ค่ะ Eterna ใช่
ชอบอันไหนหนึ่งสองสาม
คือมีความแบบ
หนึ่งสองสามชอบอันไหน
หอมแล้วก็มีความเป็น signature มีความ unique ไม่เหมือนใคร
กันนะคะกับน้ำหอมที่เปิดตัวด้วย3กลิ่นนี้เลยกับ Alba Serena Eterna และ Nocturno นั่นเองค่ะ นอกจากน้ำหอมแล้ว
เออ
รูปรวมเดี๋ยวมีใครไปวิ่งไหม
วิ่งไหนคะ
งานวิ่ง
โอ้โห หนูจะวิ่งเหนื่อยนะ หนูจะหอบ
ฮะ ต้องสู้
ชีวิตไม่ต้องสู้แล้ว
ไปถ่ายรูปรวม
ตบกันบ่อยๆนะ ใช่เลย
อย่างนี้ได้ไหม เอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เออ
อยากได้รูปอ่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นง่ายกว่านะ ได้ ขึ้นได้ถ่าย
อยู่ๆก็โผล่มาเอ้า เออก็ตามโผล่มา
น็อตไปไหม
27งานอะไรอ่ะ
วันเกิด
งานวันเกิด
จะไปจัดที่นั่น
ที่นั่น
เพราะปีที่แล้วก็จัดที่นั่นวันหนึ่ง
โอ้27อะไรครับ
วันอาทิตย์เนี้ย
วันอาทิตย์นี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปเดี๋ยวเจอกัน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
See you at mall.
พี่บ้านหนูหิวข้าวแล้วอ่ะ Sorry.
ทำไมพี่ไม่กินข้าว ให้นี่จะอิ่มก่อนไม่กินข้าวใช่ไหม
ของขวัญวันเกิดจากบาสขอบคุณค่ะ
ครับ
คิดถึง
พี่บ้านหนู ขอบคุณค่ะ พี่บ้านนี่หนูให้ได้ไหม
ได้ครับแป๊บนึงเอาแล้วนะ
ได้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 
ได้ยัง
โอ้ มันมุมแหงนอะ มันมุมแหงนอะ หนูไม่อิ่มอะ หนูอยากกินข้าว หนูไม่อิ่มอะ
เอาไปกิน ถ้าจะเอาให้อิ่ม เขาให้เป็นของที่ระลึกไม่ได้ให้มึงกินอิ่ม
พี่บาสพี่บาส ยาดม
อ๋อที่ใส่ยาดมเหรอ
ยาดมเลย
ยาดมเลย
ใช่ของไทย
ดมเลยเลยสิ
ของดีของดี
พี่บาสดมเลยเลย
ดมเลยดมเลยเลยดมออน
ไม่เหรอ เอาไปแจกข้างบนได้ไหม เฮ้ยมีหลอดแล้วเว้ย
ไม่มันหอมของไทยอ่ะมันหอม พี่บาสหนูหิวข้าว โอ้ยพี่บาสขออีกได้ไหมหนูหิวข้าว
ทำไมหนูไม่ไปกินข้าว
หนูรอกิน
ไม่มีข้าวกินเห็นไหม
พี่บาสรอไปกินข้าวกับพี่บาสให้หน่อยได้ไหม
สุขสันต์วันเกิดครับ
หนูจะใช้ขออีกรอบหนึ่ง
ไม่กินข้าวเลยเอาขนมอิ่มเลย
เอา
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้ว่าจะได้มาเจอ
ไม่ได้ ดมฉ่ำเลย
สะพายไว้สะพายไว้
สบายไว้สบายไว้ ขอบคุณค่ะ น่ารัก
อันเนี้ย
โอ้ยล่วงอีกแล้ว ใครกินอ่ะ พี่น็อต
พี่น็อตนี่อยู่นี่
พี่น็อต
บัตรวันเกิดกดพรุ่งนี้ 10 โมง Tomorrow at 10
เอาสิ
เดี๋ยวประกาศใน Twitter
พี่น็อต
คุณน็อตไม่รู้เลย
พี่น็อต
โดนทริคตลอดเลย
พี่น็อต
อุ้ยพี่น็อตขอบ้าง ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
พี่น็อตไม่ได้ยิน
พี่
อะไรนะ แบบนานจริงๆแบบ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบไม่ได้คุยกับทุกคนนานมาก
พี่น็อต พี่น็อต พี่น็อต
พี่น็อตค่ะ ไม่ได้ หนูไม่ได้สักทีเนี่ย
หัวใจหักแล้วเนี่ยหัวใจหัก
พี่บาสเนี่ยหนูยังไม่ได้เลยเนี่ย ขอบคุณค่ะ
พี่บาสพี่บาสพี่บาสอยากดูตัวร้ายอ่ะ
โอ้พี่บาสพี่บาส พี่บาสอวยพรวันเกิดให้หนูแป๊บนึง
รอตัวร้ายนะอยากดูบาสเล่นเป็นตัวร้าย
พี่บาสอวยพรวันเกิดแป๊บนึงเดี๋ยววันนี้ไงเดี๋ยวดูใช่
ถ่ายรูปรวมกันถ่ายรูปรวมกัน
ไม่ได้แล้ว
เหมือนลูกเลยอ่ะ ขยันดมดมทุกตัว